ไปดูเรื่องของ ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็คือเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะก็ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะและศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพเชียงใหม่จัดโครงการวิจัยเพื่อส่งต่อพันธุกรรมของสัตว์ป่าหายากให้คงอยู่ในประเทศไทยค่ะ นายเบญจพล นาคประเสริฐปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครเปิดเผยว่าที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเป็นหนึ่งในแหล่งที่ดูแลรวบรวมสายพันธุ์ของสัตว์ป่าที่สำคัญและหายากไว้จำนวนมากทั้งพันธุ์สัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ของประเทศไทยและต่างประเทศซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีจำนวนสัตว์ป่าหลากหลายชนิดที่มีการลดลงอย่างต่อเนื่องในธรรมชาตินะคะอย่างเช่นเสือปลากวางผาเลียงผาเสือดำเสือดาวหมีหมาหมีควายกระทิงวัวแดงสุนัขจิ้งจอกสีทองและหมาในซึ่งทั้งหมดก็เนื่องมาจากมีการบุกรุกของมนุษย์ค่ะเช่นการทำลายธรรมชาติและทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับท่านผู้ชมครับในครั้งนี้เนี่ยนะครับทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้ร่วมกับภาควิชาศัลยศาสตร์และก็วิทยาการสืบพันธุ์นะครับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพเชียงใหม่เขาเลือกทำการวิจัยทางด้านการรีดน้ำเชื้อการตรวจคุณภาพน้ำเชื้อแล้วก็การทำน้ำเชื้อแช่แข็งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่นิยมใช้กันทั่วโลกครับมีความปลอดภัยสูงต่อสัตว์เนี่ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์ให้คงอยู่ให้อย่างสมดุลในธรรมชาติซึ่งก็จะนำไปสู่การดำเนินโครงการคืนม้าเทวดาสู่ยอดดอยนะครับที่เป็นโครงการต่อเนื่องในการวิจัยและอนุรักษ์สายพันธุ์สัตว์ป่าที่หายากของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครับ
ค่ะในขณะนี้ทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติและได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดค่ะโดยนักท่องเที่ยวที่จะเข้าชมก็ต้องมีการลงทะเบียนเพื่อจองเข้าชมในช่องทางออนไลน์ล่วงหน้านะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม ค่ะ
ครับ ก็ต้อง
ช่วงนี้ก็
มีการศึกษาวิจัยแล้วก็เพาะพันธุ์มันไว้ต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้นักท่องเที่ยวที่เข้าไปก็จะงดสัมผัสสัตว์
สัตว์ป่าหายาก ครับ
ค่ะเพื่อที่เพื่อความปลอดภัย
ทั้งคนและสัตว์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ